ISUZU กำลังจะนำตำนานกลับมาวิ่งอีกครั้ง เผยภาพ render ล่าสุด Dragon Max เตรียมโชว์ตัวในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า นี้ พร้อมกับขุมพลังตัวแรง Max Force สองจุดสอง อัปเกรดปรับจูนใหม่ สองร้อยยี่สิบ แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร คันแรกและคันเดียวในโลกรุ่นสเปคขุมพลัง High Power เตรียมวางจำหน่าย โดยมีรายละเอียดของตัวรถดังต่อไปนี้ สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะสำหรับสาวก ISUZU นะครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบหก ยี่สิบหกถึงหก เมษายนนี้นะเราจะได้เห็นรถในตำนานของ ISUZU ที่เราคุ้นเคยกันในชื่อ TFR ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะ Dragon Max นะรุ่นใหม่ไม่ใช่รุ่นใหม่ เป็นตำนานที่ ISUZU จะนำกลับมาทำอีกครั้งพร้อมกับขุมพลังใหม่ และมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของดีไซน์ทางภายนอกภายในใหม่ทั้งหมด มีคันแรกแล้วก็คันเดียวในโลกนะ ถ้าใครอยากจะเจอรุ่นนี้นะครับก็สามารถไปชมที่บูธ ISUZU นะในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบหก นะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึง หก เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะรายละเอียดของตัวรถนะครับในส่วนของงานดีไซน์ด้านหน้านะจะมาพร้อมกับโลโก้ ISUZU นะตัวหนังสือขนาดใหญ่นะพร้อมกับไฟทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แอล อี ดี รวมไปถึงไฟตัดหมอกเป็นทรง แอล อี ดี มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของกันชนด้านหน้านะมีรังผึ้งเล็กๆนะครับพร้อมกับไฟ แอล อี ดี หรือว่า Daytime Light นะครับบริเวณกรอบของตัว ISUZU นะด้านหน้ามีการปรับเปลี่ยนนะครับแต่ก็มีความขลังของรุ่นในตำนานของ ISUZU Dragon นะครับงานดีไซน์ด้านข้างก็จะมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับรถปิกอัพในตำนานนะสำหรับ Dragon Max ส่วนด้านท้ายนะก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับทั้งไฟเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยวนะเป็นรูปตัว C นะครับก็ถือว่ามีความสวยงามความเป็นอมตะแล้วก็ตำนานนะและยังมาพร้อมกับชุดล้อแต่งซิ่งและเบรก Brembo เพื่อรับรองขุมพลัง สองจุดสอง สองร้อยยี่สิบ แรงม้าในส่วนของภายในมีการเดินด้ายของเบาะใหม่พร้อมกับตะเข็บสีเทาแดงและโลโก้ Dragon Max แต่สิ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากนั่นก็คือขุมพลัง Max Force สองจุดสอง ลิตรที่ประจำการใน ISUZU D-Max และ ISUZU Mu-X มีการปรับจูนขุมพลังให้มากขึ้นกว่าเดิม สองร้อยยี่สิบ แรงม้าซึ่งรุ่นเดิมก็ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดเพิ่มขึ้นจาก สี่ร้อย นิวตันเมตร เป็น ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ถือว่าขุมพลังบวกขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยแรงม้าแรงบิดก็เพิ่มขึ้น หากมีการปรับจูนรุ่นนี้และนำไปต่อยอดใน ISUZU D-Max และ ISUZU Mu-X ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งขุมพลังที่น่าจับตามอง ถือว่าเป็นขุมพลังแห่งอนาคตที่เขาเคยประกาศเอาไว้อย่างชัดเจนสำหรับ ISUZU Max Force สองจุดสอง สองร้อยยี่สิบ แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่วนรุ่นนี้ Dragon Max เป็นคันแรกและคันเดียวในโลกตามทีเซอร์สาวก ISUZU เห็นแล้วมีความคิดเห็นยังไงกับ Dragon รถในตำนานของ ISUZU มังกรทองแฟนๆมีความคิดเห็นยังไงกับรุ่นนี้ลองคอมเมนต์มาก่อนนะครับ แต่ถ้าหากใครอยากเจอคันจริงก็สามารถไปชมได้ที่งานมอเตอร์โชว์ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ หก เมษายนนะครับสำหรับ Dragon Max ปลุกตำนานและปลุกสาวก ISUZU ให้เกิดความอยากได้ดูว่า ISUZU จะตอบสนองสาวกและแฟนๆมากน้อยแค่ไหนต้องรอดูมอเตอร์โชว์จะมีความคืบหน้ามากน้อยแค่ไหนหรือว่านี่เป็นเพียงการนำรถมีการปรับแต่งเครื่องยนต์ให้เห็นว่า Max Force สองจุดสอง สามารถต่อยอดและมีขุมพลังแรงบิดแรงม้ามากขึ้นกว่านี้ Max Force สองจุดสอง จะสร้างตำนานและประวัติศาสตร์กับรุ่นนี้ที่เป็นตำนานของ ISUZU ได้หรือไม่รอติดตามปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับ Dragon Max ของ ISUZU แฟนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็จะนำข้อมูลมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับชมเรื่อยๆนะสำหรับรุ่นรถทุกรุ่นเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ